สวัสดีค่ะ นี่เป็นนางไหมนะคะ ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วช่วงกำลังนางไหมฮอตนะคะ ราคาต้นนี้ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ในตอนนั้น เราเห็นแล้วนะคะ ปิ๊งเลยค่ะ ต้นนี้ต้องเอาให้ได้ค่ะ สองพันห้าร้อย ก็เอา เพราะว่าเราชอบนะคะ ดูลายใบมันสวยสวยเนาะ เนี่ย คนชอบ คนมันชอบ แล้วดูนะคะ ต้นนี้เป็นต้นจอมค่ะ รอบๆจอมเขาก็จะมีเขี้ยวในตอนนั้นนะ พอปลูกไปเขาก็แตกเขี้ยวเป็นลำต้นขึ้นมาอีกได้อีกสองหน่อ ส่วนหัวนั้นได้ผ่าไปได้ลูกเป็นจำนวน หนึ่งต้นจ้า เอ๊ะ ทำไมนางไหมต้นละ สองพันห้าร้อย ทำไมได้หนึ่งต้น มันมีที่มาค่ะ ก็คือตอนที่เราซื้อเนี่ยแม่ค้าบอกว่ามีหัวนะ แต่หัวเล็ก เราเข้าใจว่าไอหัวเล็กของเขาเนี่ยประมาณว่าไข่ไก่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอะไรประมาณนี้ แต่ที่ไหนได้พอรื้อผ่าหัวเท่านั้นแหละ ไอหัวเล็กของเขาก็คือ โดนหลาวไปค่ะ เหลือหนึ่งส่วนสี่เท่านั้นเท่ากับว่าเราโดนหลอกนั่นเองนะคะ ประสบการณ์ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่สำหรับนางไหม มาหลอกกันได้เนาะ มาดูอีกต้นหนึ่งค่ะ สามต้นนี้เป็นพระนครกลายจ้า สวยๆก็ขายไปหมดแล้ว อันนี้ไม่สวยก็เลยเก็บเอาไว้นะคะ ก็รอให้เขาป้ายค่ะ ขึ้นรูปแม่ให้ดูค่ะ มาแล้วแม่จ๋า พอผ่าออกมา เราขายไปเท่ากับว่า กำไรก็คือต้นเล็กๆนี้ค่ะ มันกลายนะคะ เป็นพระนครอะไรก็ไม่รู้ มีแต่จุดสีขาวแบบนี้ เราก็เลี้ยงไปก่อนเผื่อเขาจะขึ้นป้ายมา ต้นนี้นะคะ แม่เขาราคา สองพันหกร้อย ค่ะ ยังไม่บวกค่าน้ำมันที่วิ่งไปนะคะ นนทบุรีพระ เอ่อ พระนครศรีอยุธยา อ่า เดี๋ยวไปดู ต้นแม่เขานะคะว่าเป็นยังไง อ้าวพาไปดูจ้า ตามมาเลยนะจ๊ะ พาชมต้นแม่พระนคร ราคาแม่ต้นละ สองพันหกร้อย นะคะ ณ เวลานั้นบอนสีนี่ เอ่อ ฮอตฮิตมากนะคะ ปีที่แล้ว ช่วงเดือนกันยา คงงงสิ <laughs> ว่าบอนสีไปไหนแล้ว นี่จ้ะ เขาพักหัวนะคะ จากต้นจอมอะ ตอนนั้นเขามีใบนี่ หัวเขาอยู่นี่ค่ะ นี่ จำศีลอยู่ประมาณสามเดือนแล้วค่ะ จากจอมนะคะ ตอนนี้หัวเขาเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วเนี่ย หัวกลมเลย นี่นะคะ หัวไม่เน่านะคะ รอแตกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกบเขาไว้ก่อน ก้อนหินไม่เอา อ่ะ สองพันหกนะคะ ตอนนั้นเราได้ผ่าชิ้นบอนแล้วก็จำหน่ายออกไปนะคะ เราก็ได้ทุนคืนค่ะ กำไรก็คือสามต้นเมื่อกี้นี้ที่ให้ชมนะคะ นั่นแหละค่ะ กำไรเป็นต้นที่ไม่ป้าย ความลงทุนนะคะ ต้องเสี่ยงหน่อยนะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ บอนสีค่ะ ซื้อมาแพงนะคะ แต่เวลาผ่าไปเราขายต้นละหลักร้อย ผ่าไปเน่าบ้างอะไรบ้างก็จะเหลือไม่กี่ต้น ค่าขนส่ง ค่าส่งไปรษณีย์ก็คิดแล้วเหลือต้นจอมค่ะกำไร การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของเราค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย